พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการสีข้าว
ข้าวสารจะมีคุณภาพดีหรือไม่ ขึ้นอยู่กับกระบวนการสีข้าวด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่โรงสีข้าวขนาดกลางและเล็กของไทยส่วนใหญ่ยังมีประสิทธิภาพต่ำ ซึ่งตอนนี้โครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย หรือ iTAP ของสวทช ได้นำนักวิจัยไทยเข้าไปช่วยให้คำปรึกษาและแก้ปัญหากับผู้ประกอบการในการปรับปรุงโรงสีข้าวให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วค่ะ
นักวิจัยไทยได้นำความรู้และเทคนิคทางด้านวิศวกรรม เข้าไปช่วยให้คำปรึกษาในเชิงลึก โดยแนะนำตั้งแต่การออกแบบโรงสีข้าว การพัฒนาและติดตั้งเครื่องจักรที่สามารถผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน และมีคุณภาพที่ดีขึ้น ช่วยเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่นเครื่องกระเทาะข้าวเปลือกระบบอัตโนมัติ เพื่อลดการแตกหักของเมล็ดข้าว หรือเครื่องยิงสีเมล็ดข้าว เพื่อคัดแยกสิ่งปลอมปนก่อนเข้าสู่กระบวนการบรรจุเป็นต้น ผลการดำเนินงานโดยการถ่ายทอดองค์ความรู้จากนักวิจัย รวมไปถึงการจัดการเชิงลึกแบบครบวงจร ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการสีข้าว ซึ่งจะส่งผลให้มีปริมาณข้าวสารเต็มเมล็ดเพิ่มขึ้น และมีปริมาณข้าวหักลดลง สามารถเพิ่มโอกาสในการแข่งขันในตลาดของอุตสาหกรรมโรงสีข้าวได้อีกด้วย พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000